สานฝันปันโชค แฟนคลับจับตาเลขทะเบียนรถเบลล่าราณีร่วมเป็นเจ้าภาพงานทอดกฐินลุ้นมอบโชคงวดนี้ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำเตือนวิดีโอนี้ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนัน หรือการกระทำสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่วงนี้สายบุญเริ่มเดินทางไปทอดกฐินกันแล้ว รวมถึงนางเอกสาวมากความสามารถเบลล่าราณีแคมเปญที่มากอจะมีภาพร่วมงานบุญกันให้เห็นตลอดแถมยังเอาบุญมาฝากแฟนคลับอยู่หลายครั้งล่าสุดเบลล่าได้เป็นเจ้าภาพในการทอดกฐิน รวมกับรุ่นพี่ดารานักแสดงดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกิ๊กมยุรินทร์ เชอรี่เข็มอัปสร พิมพิมดาและธงธงมกจกทำบุญใหญ่ครั้งนี้บรรดานักเสี่ยงโชค ตามสอดส่องเลขทะเบียนของสาวเบลล่าที่ใช้เดินทางมาเป็น ประธานทอดกฐิน พบว่าเป็นหมายเลขทะเบียน สองแปดเก้า กรุงเทพมหานครสามารถตีเป็นแนวทางเลขท้ายสองตัวและสามตัวได้ดังนี้เลขท้ายสองตัว สอง แปด แปด เก้า แปด สอง สอง เก้า เก้า สอง เก้า แปด เลขท้ายสามตัว สอง แปด เก้า แปด สอง เก้า สอง เก้า สอง เก้า แปด สอง บอกเลยว่านอกเหนือจากที่แฟนคลับจะอิ่มบุญอิ่มใจกันแล้ว ก็ยังได้เลขทะเบียนรถของนักแสดงคนโปรดไปซื้อลอตเตอรี่อีกด้วยยอ หากใครที่ถูกใจเลขทะเบียนรถของสาวเบลล่าสามารถนำไปซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกใจไว้ในมือได้แล้ว มาลุ้นผลประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกรางวัลใหญ่กันสมใจ รับชมคลิปจบแล้วรบกวนช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ